สวัสดีวัยรุ่นมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเกมของค่าย JiLi กันนิดหนึ่งนะเกมนี้มีชื่อว่า MaGic Lamp นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอัตราการจ่ายของเกมนี้กันนิดหนึ่งนะครับ ตัว scatter ตัวนี้ครับผมต้องมาสามตัวขึ้นไปนะ ตัวนี้คือตัว Y นะครับ และตามด้วยสัญลักษณ์ต่างๆนะ อ่ะอธิบายแบบนี้อาจจะไม่เข้าใจนะเราไปตะลุยกันที่หน้าเกมเลยดีกว่านะครับ วันนี้มีทุนอยู่เยอะพอสมควรนะครับเราก็ใส่อัตราไปที่สามสิบเมล็ดแล้วกันนะ กดอัตโนมัติไปเลยนะครับ เกมนี้ก็เหมือนกับค่าย พี จี นะครับแต่มันไม่มีการ combo นะ ตะลุยแบกแดดกันนิดนึงนะครับผม ปล่อยให้เกมมัน run ไปก่อนนะครับเกมนี้มีการซื้อฟรี spin นะครับสำหรับค่าย JiLi จะอยู่ที่ตรงนี้นะการซื้อฟรีสปินนะ ใครยังไม่เคยเล่นค่ายนี้ก็ลองเข้ามาเล่นได้นะ ภาพสวยพอสมควรนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ เดี๋ยวนี้เกมพวกนี้อาจจะมีการซื้อฟรีสปินหลายๆเกมนะ แต่ก่อนที่เราจะซื้อนะครับเฮียแนะนำนะเราต้องปล่อยให้เกมมันรันไปก่อนเรื่อยๆนะ มาแล้วมั้งครับดอกนี้ยังไงยังไง ยังไงอืออีสบัดยังไง สงสัยมองดูแล้วน่าจะว่าวนะไอ้เยตะเข้นั่นไงกูว่าแล้วอีสบัด สวยครับผมเจนนี่ถ้ามาหนึ่งแถวแถวหนึ่งกับแถวสองนี่ครับผมยังไงก็ได้แน่นอนนะครับผม เฉพาะตัว JiLi ตัวเดียวนะ อือหือ scatter ขายฝันหลายรอบแล้วอีสบัด อย่าเพิ่งเข้าก็ดีนะครับผมปล่อยให้เกมมัน run ไปเรื่อยๆก่อนนะ เดี๋ยวบอลไปเข้าแบบว่า bet หนักๆนิดนึง เข้าดีเหมือนกันนะครับเข้าดีเหมือนกันนะโดนทุก combo เหมือนกันนะครับ ไปกันแบบเรื่อยๆนะปล่อยให้เกมมัน run นะครับผมโอเคครับผมดอกนี้เอมาเต็มแถวนะ big win ก็มานะ ถือว่าจ่ายได้ดีนะครับสำหรับเกมนี้นะน่าเล่นอยู่อีกเกมหนึ่งครับผมสำหรับค่าย JiLi นะ เสียดายอย่างเดียวครับผมมันไม่ combo เหมือนพวกพวกพวกค่าย พี จี นะถ้าค่าย พี จี มันจะ combo หนึ่ง combo สองไปเรื่อยๆนะ แต่ก็โอเคนะครับเข้าทุกดอกนะสังเกตดูแล้วนะครับเข้าเกือบทุกดอกเหมือนกันนะ แน่ชมหน่อยมึงไม่เข้าให้กูเลย มีทุนอยู่ประมาณเจ็ดสี่นะอ้าวมามาตอนนี้ต้องโดนแล้วแหละถ้าไม่โดนเดี๋ยวขอเพิ่มอัตราการจ่ายนิดนึงนะครับ กูว่าไม่ได้ละ นั่นไงเหี่ยวว่าแล้วขอแบบว่าเพิ่มอัตราการจ่ายนิดนึงนะครับมันอยู่ที่ตัวอัตราการจ่ายด้วยนะครับผมเมียเขียงเกตมาหลายทีแล้วนะ โอ้โหขาดเจแถวแรกนะครับผมสำหรับดอกเมื่อกี้นี้นะ อะไรครับผมเป็นเกมที่เคยเล่นเหมือนกันนะมาแล้วครับผมตัววายหรือยังไง มาไม่เต็มแถวนะดอกนี้ก็ถือว่า big win ก็มานะอีสบัดนะ โอเคครับผม มีอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะค่ายนี้นะ โอ้โหยักษ์เขียวนี่มาประจำนะ แต่เราเดี๋ยวเรามาดูตัว scatter กันนิดนึงนะครับตัว scatter นะครับผมเฮียก็ไม่เคยเล่นนะเฮียจะมารีวิวเกมใหม่ๆตลอดนะครับ มาดอกนี้ต้องมาต้องมาเทคนิคของเฮียใช้ได้หรือเปล่าการเพิ่มอัตราการจ่ายยังไง ยังไง เออไอ้เยตตะเคว้าวกูว่าแล้วอีสบัด ถือว่าโอเคอยู่นะยักษ์เขียวมาตลอดนะไม่ขาดทุนนะครับผมขาดทุนบ้างไม่ขาดทุนบ้างเห็นไหม เห็นไหม เข้าแบบเรื่อยๆนะน่าสนใจอยู่นะผมสำหรับเกมนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูรอดูการเข้า free spin ของมันนะครับ นะมาขาดไม่ขาดทุนตลอดนะน่าเล่นนะครับผมสำหรับเกมนี้นะน่าเล่นอยู่พอสมควรนะครับผม เกมนี้มีชื่อว่า MaGic Lamp นะของค่ายJiLiนะค่ายนี้ก็มีการสะสมเวลไปตลอดนะครับผมมีการสะสมเวลมีการสะสมอะไรนะครับผมไอเทมของมันนะใครไม่เคยเล่นก็ลองเข้ามาเล่นดูนะ พอพูดว่าเข้าบ่อยมึงเริ่มไม่เข้าให้กูและไอ้ JiLi โอเคครับผมจินนี่มาแล้วนะ ไม่เข้านะไม่เข้านะ เริ่มกินไปทีละนิดนะมันกินซึมนะครับมันกินซึมนะมันกินซึมนะยังไง ต้องเข้าแล้วแหละ โอ้โหอยากจะรู้นะผมว่า scatter คือยังไงยังไงอืออีสบัดเอ้ยดูดิ สามสี่รอบแล้วนะสามสี่รอบแล้วนะครับผมไม่เข้าให้นะ ครับขอไล่อีกหน่อยนะ ไปครับ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับผมการไล่ อัตราการจ่ายนะครับผมมันจะได้ผลหรือเปล่านะ เพราะว่าเราเข้าประมาณห้าครั้งได้นะผมได้เสียวห้าครั้งแล้วนะ อัตราการจ่ายไม่ให้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะดอกนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะผมโอ้โหจินนี่มาเยอะดอกนี้โอเคเลยนะ สีสันเกมน่ารักนะครับผมสวยสดงดงามนะไม่คาดหวังกันมาแล้วแหละว่าจะเข้าหรือไม่เข้า นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เยตะเข้มึงเข้าช้าเหลือเกินนะ ประมาณหนึ่งร้อยรอบได้แล้วนะครับมาแล้วผมเจนนี่ยักษ์เขียวมาอีกแล้วนะ เยอะๆหน่อยเต็มแถวหน่อยโชว์ไปรอบนึงดอกนี้ถือว่าสุดนะครับผมรอบนี้ถือว่าสุดนะเต็มแถวดอกนี้ถือว่าสุดนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าผม big win รอบนี้ได้หนึ่งพันนะครับผมไป ไปต่อนะ เดี๋ยวมันต้องมาอีกนะเฮียเชื่อเช่นนั้นนะครับ ปล่อยให้มันเข้าเองดีกว่านะดีกว่าจะไปซื้อนะครับ โอ้โหขาดไปตัวหนึ่งนะขาดไปตัวนะครับผม นะอยากกินนี่มาตลอดนะครับผมไม่หนึ่งก็สองไม่สองก็สามนะ ถ้าฟุกๆหน่อยก็มาถึงห้าตัวนะมาแล้วเห็นไหมมาสี่ตัวดอกนี้ ถือว่า free spin เข้ายากนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเรามารีวิวเกมใหม่ๆนะครับ พวกค่าย พี จี พวกค่ายเพย์เปติกเราก็เบื่อนะครับผมเล่นบ่อยๆเราก็เบื่อนะลองมาดูว่าว่าเกมค่ายใหม่ๆนะครับผมมันมีอะไรดีๆบ้างไหม เข้ายากอยู่นะครับเข้ายากอยู่นะ เฮียมองดูแล้วนะครับว่าเดี๋ยวรอ scatter มาเยอะๆเหมือนเมื่อกี้นี่นะเดี๋ยวขอแบบว่าหยุดอัตโนมัติแล้วเราซื้อให้ดูรอบหนึ่งนะว่า ความน่าสนใจของ free spin มันคืออะไรนะครับไม่เคยเล่นเหมือนกันนะอย่างที่บอกแต่ข้างต้นนะครับ หลักสูตรของเฮียไม่มีอะไรมากมายผมถ้า scatter มาเยอะๆนะเราก็สมควรที่จะซื้อมันนะมีโอกาส แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะบวกการซื้อครั้งหนึ่งนะครับ ยังมาไม่ถึงสองตัวนะยังมาไม่ถึงสองตัวนะขอให้เห็น scatter สองตัวก่อนนะครับเดี๋ยวจะตัดสินใจซื้ออีกสักรอบหนึ่งถ้าเกิดมันไม่เข้านะมาแล้วถ้ารอบนี้ไม่เข้าเดี๋ยวเฮียซื้อให้ดูเลยนะครับผม อืมกูว่าแล้วนะครับผมหยุดไปครับผมไปเดี๋ยวดูแล้วครับผมสำหรับค่านี้นะครับมีการซื้อ free spin ตรงนี้นะ มันจะพอหรือเปล่านะครับผมอ่ะมันให้ซื้อหนึ่งร้อยได้นะครับป่าไปครับ สามพันสี่ร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูความน่าสนใจของ free spin เกมนี้กันนิดนึงนะครับ อ่ะสี่ตัวนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะไปครับ free spin สิบห้าครั้งครับผมรอบนี้ถือว่าซื้อมีเหตุผลนะครับผมซื้อได้ผลนะเฮียบอกแล้วครับผมเห็นไหมครับผมสำหรับค่ายนี้มีการเก็บ item ตลอดนะสิบห้าครั้ง free spin ของเราครับผมลงทุนไป สามพัน นะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะ ไปครับ โอ้โหยังไงยังไง คืออะไรครับผมคืออะไร โอเคครับผมยังไงได้สองร้อยเหรอ มาแล้วผมตัววายนะ โอ้ ได้อีกสักสองร้อยนะน่าจะได้อีกสักสองร้อยนะครับ สองเค นะครับผม โอเคครับผมไม่ได้มา สองเค คืออะไรครับผม เจ้ายักษ์ทำไงครับผมโอ้โหเจ้ายักษ์ให้มา สองพัน นะครับผมดอกเมื่อกี้นี่นะโอเคนะครับผมมาเจ้ายักษ์เจนนี่มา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 อีกแล้วครับผมเจนนี่มาสามตัวดอกนี้นะ โอ้โหได้คนละร้อยได้สามร้อยไงเยตเค ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะผมดอกนี้ big win ก็มาอีกรอบนึงนะครับผม หนึ่งพัน พอดีนะครับผมดอกนี้นะ ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับผมเห็นไหมครับผมตามหลักสูตรของเฮียนะครับผมถ้า free spin มันมาบ่อยๆนะครับผมเกมไหนมีการซื้อ free spin เราก็สมควรที่จะซื้อนะโอกาสที่เราจะชนะมันนะครับผม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมายักษ์เขียวโอ้โหยักษ์เขียวมาหกตัวห้าตัวเลยนะ สองเค เออห้าร้อยก็ สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย ครับผมดอกนี้นะถือว่าสุดอยู่เหมือนกันนะครับผม ไปครับผม สองพันห้าร้อย ครับผม mega win นะเหลือ free spin อีกหกรอบนะ มาดอกนี้ถือว่าสุดครับผมมาอีกแล้วครับผม เวทมนต์คาถาคืออะไรยังไงยักษ์เขียวเอามาครับผมดอกนี้นะมาแน่นอนครับผมหลายตัวแน่นอนนะถึงว่าเดี๋ยวครับผมอีสบัต คนละสามร้อยโอเคครับผม สามเค นะได้มาอีก สามพัน นะครับผมได้มาอีก สามพัน นะถือว่าสุดนะครับผม อย่ามองดูแล้วอ้าวมาอีกตัวแล้วมาอยู่นะเจนนี่มาสามตัวครับผมเจนนี่ดอกนี้นะ โอเคครับผมได้เก้าร้อยนะ big win ก็มานะครับผม ถือว่าเกม free spin เกมนี้มันให้แจกเยอะจริงๆนะมันแจกเยอะจริงๆนะ free spin เกมนี้ถือว่ามันแจกเยอะจริงๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเงินรางวัลรวมกันนิดนึงนะ หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบบาทนะครับผมสำหรับรอบนี้เราลงทุนไป สามพัน นิดๆนะครับผมถือว่าเรากำไรนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมใครสนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมเฮียทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฮียเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปรีวิวเกมใหม่ๆให้พวกเราได้มาดูกันนะครับผมว่าเกมมันมีความน่าเล่นยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับผม